อยากเล่นโดรนตัวจิ๋วระบบ เอช ดี ภาพชัดตัวนี้แหละครับผม นี่ครับเจ้า DJI ตัวจิ๋วแบบนี้นะครับผม วันนี้นะครับ People ก็มาแล้วครับผมที่จะรับตัวโดรนนะครับปีเตอร์ก็ขอแนะนำนิดนึงครับ กับเจ้าตัว DJI ตัวจิ๋วตัวนี้ครับ ก็คือเจ้า Mobula แปด เอช ดี ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับผมสามารถที่จะบันทึกภาพ โฟร์ เค ได้เลยทีเดียว จะบินรับงานก็ได้นะครับ บินภายในภายนอกครับ ตอนนี้ปีเตอร์ก็หวดให้ดูครับผมว่าความนิ่งความนวลของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับจะแกว่งจะหมุนยังไงครับ control ง่ายครับผมใครที่เบื่อเจ้าตัวอวตาร DJI นะครับซึ่งบังคับยากเหลือเกินตกก็ไม่ได้นะครับผมนี่แหละครับผมตัวนี้นะครับมากับเจ้าวิทยุ Radio Master ครับตอนนี้ปีเตอร์ก็สอนนะครับผมให้กับ People นะครับผมที่มาดูมารับเจ้าตัวโดรนตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเมื่อสอนไปสักพักครับ ปรากฏว่า People ครับอยากที่จะบังคับเองนะครับเฮ้ยมันใช่เหรอ มันจริงเหรอ แค่ flight แรกนะครับ ก็สามารถบินได้ครับ ปรากฏว่าพี่เขานะครับผม เคยบินเครื่องบินมาก่อนครับ เคยเล่น อาร์ ซี มาก่อน ก็เลยชินกับวิทยุครับ แต่ก็ตกแบบนี้แหละครับผม เมื่อตกแล้วนะครับผม โอ้ สบายใจครับ เพราะเขาเป็นคนบอกเองครับ ถ้าเป็นจัว DJI แล้วก็บอนี้นะครับผม เละไปแล้วนะครับ ใครที่มีแว่น DJI อยู่แล้วนะครับผม มีชุดอวตารนะครับ สามารถมาบายกับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเชื่อมต่อแล้วบินได้ครับ ตอนนี้นะครับปีเตอร์นะครับ ก็อยากที่จะต่อนะครับผม เพื่อให้ออกจอนะครับ แล้วก็จะทำการ test บินเองให้ดูนะครับ อธิบายการใช้งานต่างๆนะครับให้กับ People ได้รู้นะครับผมว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ การเคลื่อนที่การโยก stick ต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ อันนี้คือการบินทดสอบนะครับผมเพราะถ้าเกิดใช้แว่นบินนั้นนะครับ อาการจะเป็นยังไงครับ แล้วก็มีความต่างจากบินตาเปล่ายังไงครับ แค่นั้นแหละครับผมตรงนี้นะครับผมก็เริ่มทำความเข้าใจแล้วครับ เมื่อเข้าใจนะครับผมก็มาบินตาเปล่าแบบนี้แล้วครับผมงัดให้ดู flip ให้ดูหมุนแบบนี้นะครับผมตะแคงหมุนติ้วๆแบบนี้นะครับผมทำให้เกิดความมั่นใจครับว่าเจ้าตัวนี้ครับมีกำลังที่จะบินต่อสู้กับลมแรงๆแบบนี้นะครับผมเจ้าตัว Mobula แปด เอช ดี แบบนี้นะครับผมโอ้โหครับเห็นแล้วครับโอสามชัดๆแบบนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับทักไลน์กันมาได้ครับไลน์ at FPVOnly นะครับ